พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนแนะนำหน้าจะบอกบอกก็ไม่ได้ อาตมาขอพูดคำเดียวเลย คนไร้บุญวาสนาพูดไม่รู้เรื่อง คนมีบุญวาสนาพูดรู้เรื่องจำไว้เลย คนมีบุญวาสนาพูดรู้เรื่อง คนไม่มีบุญวาสนาพูดอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง ตากระทู้ก็ทะเชื่อง่ายสาธุกระทุใครทำบุญสาธุนั่นแหละสาธุสอนยาก คนเชื่อง่ายสอนยากหนานี่ แต่คนเชื่อยากเป็นบัณฑิตมีความคิดสูงเชื่อด้วยเหตุผลต้องยอมรับจำนวนเหตุผลข้อเท็จจริง ต้องยอมยอมรับอย่างนี้ฝรั่งยอมรับ ชัดเจน จึงตามายาปัญญา แต่ไม่ได้คิดด้วยปัญญาเลยเหรอ คิดด้วยอารมณ์เหรอ อารมณ์ของตัวเองมาคิดเหรอเมื่ออารมณ์มาคิดต่อไปเนี่ยจะได้จากกิเลสได้ออกมาไม่ดีนี่ว่าคิดหนอเนี่ย คิดด้วยกิเลส กำลังมีโลภโกรธหลงอยู่ในใจเลยก็ไปคิดหนอ แล้วมันก็ออกมาแล้วก็ไปจบนะเลยคิดเป็นกิเลส ไม่ได้คิดด้วยปัญญา ไม่ใช้สติเลยเหรอต้องใช้สติคิดหนอ สติมันจะบอกด้วยปัญญาจะได้แก้ไขปัญหาได้คลายเครียดก็ได้ ได้ทั้งนั้น
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง